สวัสดีครับวันนี้พบกับกบกบพาตลอนครับผม วันนี้มาด้วย ขนมจีน น้ำปลาร้าครับผม มาครับมาทำกันเลยครับ นี่ครับน้ำปลาร้าครับ นี่ครับราดลงไปเลย อืม ตามด้วยพริกผงนะครับ ตามด้วยผงนัวครับ ใส่มากแซ่บมากครับผม นี่ครับ มาครับคลุกเคล้ารวมกันเลย คลุกเอากุ้งลงไปคลุกด้วยเลย อืมน้ำปลาร้าหอมจริงครับ น้ำปลาร้าต้มเองครับผม เห็นแล้วเปรี้ยวปากครับผม มะนาวครับ บีบเข้าไปครับ อืม อืม แหมกุ้งดูแดงเลย คนให้มันเข้ากันก่อนครับ นี่ก็จะกินได้ไหมนี่กุ้ง พริกคุกขนาดนี้ อืม มา กินกันเลย นะครับผักก็มีผักกรอบ ถั่วพูแตงกวาเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีแคบหมูมาด้วยนะครับ อืมกรอบ
มีกุ้งสดด้วย
อืมมีกุ้งสด แล้วก็มีกุ้งต้ม กุ้งลวกครับ
อันนี้กุ้งลวกค่ะ
อืม ลองดูรสชาติจะเป็นไง ครั้งแรกเลยครับ มาเลยครับสองตัวเลย อื้อหือ กุ้งสดจริงๆครับ
เดี๋ยวกุ้ง
ยังเปรี้ยวไม่พอครับ อื้อหือ เปรี้ยวปิ๊ด เสียงอาจจะธรรมชาตินะครับมีหมาเห่าหน่อย ขอซ่อมหน่อยไม่ถนัดเลย อืม อืม อืมลืมครับหมู อืม
ใส่หนวดกุ้งด้วยนะเนี่ย
เข้ากันครับกับแคบหมูด้วยหนวดกุ้ง เขาเรียกหนวดหมึก
เออ
อืม มันจะเผ็ดไป อืม อืมอืม
ครับ
อืม
ที่จริงมันต้องใส่ข้าวคั่วด้วยไหม
น่าจะต้องลองรอบหน้า
มันถึงจะแบบ นัวกว่านี้
ได้น้ำดำของหมึกด้วยเนี่ย ดำนะ อื้อหือ
เผ็ด
อืม กุ้งสดตัวสุดท้ายครับ อืม แซ่บหลาย อื้อหือเม็ดอันนี้มาซุกอยู่นี่นี่เอง
ไม่ได้
เขาเรียกเม็ดกระถิน อื้อหือ
หมด
ไม่ไหวใช่ไหม
เผ็ดมาก
รวมไปแล้ว อืม ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ด้วยนะครับ ทุกการติดตามของเพื่อนๆเนี่ย มีประโยชน์สำหรับผมมากๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับทำคลิปต่อไปอ่ะ อืม
เม็ดกระถิน
มาคำสุดท้ายครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยครับเผ็ดครับ ดูปากเป็นสีชมพูเลยครับ อืมอืม อืมอืม อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กบกบพาตลอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย